สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เดินไปไหนแล้วพูดได้พูดไปเลยไม่เป็นไร
คนนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ย่านหัวตะเข้นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะตั้งใจที่จะทำขนมสายบัวแดงนะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเยือนหัวตะเข้ของเรานะคะ ขนมสายบัวแดงนี่ก็เป็นขนมเรียกว่าขนมร้อยปีของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ เราได้ เรียกว่าเป็นตำรับของพวกเราโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรามีความตั้งใจนะคะที่อยากที่จะมอบให้กับทุกท่าน เพราะว่าสายบัวแดงเนี่ยไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะคะ เรียกว่าจะมีเฉพาะเป็นบางช่วงเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่มีน้ำนะคะ ถ้าเป็นหน้าแล้งเขาก็จะเหมือนกับพักตัวนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นเราก็จะไม่ได้ทานขนมสายบัวแดงกันนะคะ กระบวนการวิธีก็คล้ายๆขนมกล้วยนะคะคล้ายขนมฟักทองนะคะ จะเป็นรูปแบบเดียวกัน แต่ว่ากระบวนการเขาจะต้องมีการตีเส้นใยนะคะ
อ๋อ อ๋อ คือว่า เอา เหมือนขนมกล้วยแต่ว่าเราเอาสายบัวมาทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นรูปแบบเดียวกัน
คือจริงๆสายบัวก่อนเนี่ยบ้านเราเป็นนาเยอะยังไม่มีโรงเรียน
ค่ะ
สายบัวแดงนี่เยอะมากนะครับ
ค่ะ
สมัยรุ่นแม่รุ่นยายเนี่ยก็จะเก็บสายบัวมาทำขนมหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ตำด้วยครกครับ
ค่ะ
แล้วก็พอตำเสร็จคั้นน้ำ แล้วก็ไปผึ่ง
ค่ะ
นะครับผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำให้มันหมาดถึงจะไปคลุกกับแป้งแล้วก็นวด
อ๋อ เป็นกรรมวิธี
แทนใช้แทนกล้วยใช้การวิธียากมากครับแล้วเราได้เป็นขนมร้อยปีของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับขนมเนี่ยเราไปเสิร์ฟที่ตึก
ค่ะ
ยู เอ็น ให้ผู้นำอาเซียนมาแล้วครับ
ส่วนผสมก็คือเหมือนขนมกล้วย
ใช่ครับแต่จะมีไฟเบอร์ความหนึบกว่าความมีต่างกันความหนึบต่างกันและมีคุณค่าทางอาหารเพราะไฟเบอร์สายบัวมีคุณค่าในการย่อย
และกรรมวิธีต่างกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราลองชิมจะรู้เลยว่าเนื้อเขาจะหนึบมากกว่านะคะ
ขอบ
เพราะว่ากระบวนการวิธีการค่อนข้างยาก
ต่างกันใช่ครับเราก็
ต้องลองชิมใช่ไหมคะถึงจะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
รู้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่ากี่ หลายชั่วอายุ หลายชั่วอายุคนแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้มืออะไร อันนี้มืออะไร
อันนี้มือแคะ
มือแคะ มือแคะค่ะไปโชว์โชว์หน้าเลยมือ อันนี้มือแคะ
ขอ
ขุดคุยค่ะ
อันนี้มือแคะนะคะ
มือแคะมือขุด
อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พีอาร์ให้ด้วยนะคะพี่ที่ร้องงิ้วเก่งมากชุมชนอะไรพี่
ชุมชนตลาดน้อยค่ะอ๋อค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องร้องงิ้วเป็น
อันนี้ชุมชนลาดพร้าวค่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องร้องงิ้วเป็นขนมสายบัวแดงนะ
ฮะ
อ่า
ร้องยังไงคะ
อันนี้อันนี้ขนมอันนี้ทำมาจากสายบัวนะคะ เกิดมาในชีวิตก็เพิ่งเห็นเนี่ยแบบมาเป็นสิ่งแปลกใหม่มากเลยก็คือว่าต้องเอาสายบัวเนี่ยมาคั้นบีบแล้วก็คั้นแล้วก็เอาแต่น้ำมัน
นี่เกิดมาเจ็ดสิบกว่าปี เพิ่งรู้ว่ามีขนมอันนี้นะคะ
ใช่
เนี่ยค่ะ
ใช่เนี่ยพอก็
สายบัวที่แบบ ที่เราเอาไปผัดข้าวอย่างนั้นนะปะ
ใช่
ค่ะ
ใช่เป็นสายบัวแดง
เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นแดงอันนั้น
สายบัวแดงอันนั้นสายบัวขาว
อือฮึ
นะคะมานี่รู้สึกว่าเป็นแต้มบุญเรายังมีอยู่เรายังได้กินของ
อายุป่านนี้แล้วเนี่ยอ้าว
เนี่ย
แปลก
อร่อยไหมคะ
นี่ก็เจ็ด สายบัวแดง
ๆอันนี้กินแล้วสายบัวเนี่ยกินแล้วลดความอ้วนด้วยนะ ค่ะ อ่าเชิญชวนนะคะ ทุกคนผ่านมาหัวตะเข้ก็มา
อร่อยมาก
ชิมขนมในตำนานร้อยปีของตลาดหัวตะเข้
ค่ะ
นะคะ มาพบป้าอ้อยเจ้าแม่
เจ้าแม่หัวตะเข้
หัวตะเข้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแต่ที่รู้ๆอยู่นะเขาบอกว่ามันไม่มีทั้งปีค่ะ มันมีเป็นฤดูกาลนะคะ
ใช่ วันนี้เรามีบุญปากนะ เราได้มาถึงหัวตะเข้
ค่ะพอดีเรามาได้
นะพี่เงี้ยวนะ
ไม่ใช่ค่ะ
เขาเป็น
เดี๋ยวพี่ลิ้พี่ร้องงิ้วเป็นเป็น
เขาเป็นอาหารตามฤดูกาลค่ะ
ไม่เป็นค่ะตั้งแต่ไม่เป็นค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณชาวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สายบัวแดงนะคะสายขนมสายบัวแดงเนี่ย มันคล้ายๆกับ กับขนมกล้วย แต่ สีแล้วก็กลิ่นอะไรต่างๆ เนี่ย ไม่เหมือนขนมกล้วยเลย เป็นขนมที่เราคั้น สายบัวเนี่ยก่อนที่เราจะมาทำเป็นขนมเนี่ยเราต้องคั้น คั้นแล้วก็เอาน้ำเนี่ยทิ้งก็ใช้เนื้อ ส่วนแป้งเนี่ยเราใช้แป้งเดียวกับขนมกล้วยนะคะ แล้วแล้วสาย
นี่อยู่ที่ร้านขนมครกนะคะ
อ๋อ ว่าว่ามันโบโบ ว่าว่ามันโบโบสองอัน
ขนมครกอร่อยมากเลยค่ะ มาที่งานดอกไม้เขาก็เราก็รู้สึกว่าโอเคนะ
ไม่รู้สึกว่าดอกไม้น่ะชาวบ้านนะเขามาออกมาขายของกันเยอะเลย
อื ม คือคือเห็นว่ามันมีงานดอกไม้ไงเราก็เลยก็มาเที่ยว แล้วพอดีเขาเขาจัดกิจกรรมกันเราก็เลยเออลองมาดูค่ะ
ไม่พี่อยู่แถวไหนอะคะ
อ๋ออยู่ลาดพร้าวค่ะ
อยู่ลาดพร้าว อ่า
ก็ไม่ใกล้